สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพ ดิฉัน นางสาวนพรัตน์ เอื้อนนมูสุข นักศึกษาสาขาการศึกษาปฐมวัยชั้นปีที่ 1 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องประวัติอำเภอบ้านหมี่ค่ะ อู่ข้าวอู่น้ำ วัฒนธรรมรุ่งเรือง เมืองผ้ามัดหมี่ สตรีแสนงาม ชาวพวนหรือชาวไทยพวนที่อพยพมาจากเชียงขวางในประเทศลาว มาตั้งภูมิลำเนาในอำเภอนี้ และได้นำเอาชื่อบ้านคือบ้านหมี่หรือบ้านเศร้า ติดมาด้วย คำว่าเศร้าหรือเซาเป็นภาษาพวนเดิม หมายถึงหยุดหรือพัก ส่วนคำว่าหมี่นั้นหมายถึงการมัดเส้นไหมเป็นปลอก เพื่อให้มีหลากสีสัน เนื่องจากราษฎรในละแวกนั้นมีความถนัดการทอผ้าต่างๆ เมื่อมาตั้งหลักแหล่งจึงชื่อบ้านเป็นเครื่องหมายในการประกอบอาชีพว่าบ้านหมี่ อำเภอบ้านหมี่ตั้งเป็นอำเภอเมื่อปีพ.ศ. 2426 ชื่อเรียกตั้งครั้งแรกว่าอำเภอสนามแจง ซึ่งตั้งอยู่ริมเขาสนามแจง ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นบ้านห้วยแก้ว ตำบลมหาสอน ได้เปลี่ยนชื่อใหม่ตั้งคือว่าอำเภอห้วยแก้วค่ะ สถานที่ท่องเที่ยว วัดเกินกฐิน เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในบ้านเกินกฐิน ตำบลบ้านชี อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ไม่มีหลักฐานปรากฏว่าสร้างในปีพ.ศ.ใด แต่ชาวบ้านรู้ว่าวัดแห่งนี้มีคู่กับหมู่บ้านแห่งนี้มาเนิ่นนานแล้ว มีเพียงพระพุทธรูปหนึ่งองค์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพอย่างสูง ท่านชื่อพระพุทธรูปนั้นคือหลวงพ่อปานค่ะ เทศกาลงานประเพณี ประเพณีกำฟ้าพาแลง วัฒนธรรมอันดีงามของชาวไทยพวนบ้านหมี่ ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน จึงได้จัดประเพณีกำฟ้าขึ้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น รวมถึงการฟื้นฟูเผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยพวน และเพื่อเป็นการแสดงความสามัคคีของชาวไทยพวนค่ะ ตลอดจนเป็นการส่งเสริมในการท่องเที่ยวท้องถิ่น กิจกรรมในงานประเพณีกำฟ้าพาแลงนะคะ ก็จะมีอาทิเช่น ใส่บาตรข้าวจี่ ข้าวหลาม อาหารข้าวหวาน พิธีบายศรีสู่ขวัญ ข้าวการแสดงชุด มีงานเสิร์กกระจาด การเล่นนางกวัก นางด้ง เซิงฝัดข้าว และการแข่งขันประเพณีพื้นบ้านในการในและการประเพณีและประเพณีการเล่นของเล่นพื้นบ้านค่ะ และในส่วนงานนั้นนะคะ มีการจัดแสดงร้านผ้าทอมัดหมี่ด้วยค่ะ ขอเชิญทุกคนมาเที่ยวในอำเภอบ้านหมี่กันนะคะ ขอบคุณค่ะ